ขอกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่อง KINKIN OPENO เย้ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับคุณเซเว่น อ่าชื่ออะไรครับคุณเซเว่น
อ่าชื่อชื่อชื่อเรียก
ก็เขาก็ชื่อเซเว่นไหม
เออ ก็ชื่อเซเว่นนั่นแหละก็บอกไปแล้วทำไมต้องบอกอีกอะ
มาจากช่องอะไรครับ
มาจากช่องเอ่อตอนแรกช่องชื่อช่องปกติชื่อว่าดากอนบอลเกมเมอร์ครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นผมถุยเกมเมอร์ครับผม
อ่าและคนอีกแล้วก็อีกคนชื่ออะไรครับ
แซมมี่ครับ
ไม่บอก ไม่ผมไม่ได้ชื่อแซมมี่
เขาชื่อแซมมี่ครับ เขาเป็นเพื่อนผมครับ ชื่อจริงของเขาชื่อว่ารัตนเชษฐ์กิจเจริญ
โอเค วันนี้นะคะพวกเรานะครับจะมาเล่น map Doors Roblox แบบ Doors กันนั่นเองนะครับเป็นการเปิดเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่มาเล่นเลยนั่นเองปะ ก็วันนี้นะครับเราก็มากับ
คุณแย่ง
ก็เล่นมาหลาย
คน
ไข
ครั้งแล้ว
สองคนนะครับรวมพวกเราก็เป็นสาม
กุญแจ คุณแย่งผมไขกุญแจทำแบบนี้
มีคน
ไปเราไม่พูดล่ำทำเพลงเราเดินไปดีกว่า
เซเว่นกับคุณแซมนะครับที่มาร่วมเล่นกับเราในวันนี้นะครับผมไม่กล้าเล่นคนเดียวนั่นเอง
คุณแค่กุญแจผมไปเปิดเอง
นี่ผมขออย่างเดียวอย่าเติมมี่หลังชื่อผม
เอาไม่ได้หรอกครับคุณหวานแหววผมเชื่อว่าคนดูก็เรียกอย่างนี้กัน
ก็ต้องจะเล่น ตอนนี้เราจะต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ
ใช่แล้วครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าการเล่นดอครั้งนี้นะครับ
โอ้ไฟแช็ก
เป็นการเล่นท้ายซีซั่นกันเลยทีเดียวเพราะว่าเขาจะมีดอภาคสองมาแล้วนะครับ ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนผมว่าเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่นแล้วนะครับแบบดอนะครับเป็นแมปที่หลายคนชื่นชอบกันเลยทีเดียว
จริงๆผมกับ เคยเล่นมาแล้วนะครับ
เจอสวิตช์ยัง
แล้วก็เป็นแมปที่ยอดนิยมมากแต่คุณไม่มองสวิกเลยนะครับผมผมเปิดสวิกเสร็จแล้วเนี่ยคุณยังไม่มาเลย
ปลาครับ อ้าว เดี๋ยวนะ
เร็วๆไม่ต้องรอ
ผมเปิดให้คุณตั้งสิบล้านชาติที่แล้วแล้วคุณ แต่นะครับเราต้องค้นหาในเกมนะครับว่าในเกมมันจะมีของเสมอ
ตาพีบ ตาพีบ
มาแล้วนะครับ
เอาตู้
ตัวนี้ที่มานะครับเขาจะมาวะตอนที่ไฟกระพริบนั่นเองนะครับทุกคนเวลาไฟกระพริบนะครับรัชจะมานะครับมันชื่อรัชนะครับอุ้ยเชี่ยละมืด
ผมเขาตู้แล้วครับ เขามีชื่อว่าอะไรครับผม เขามีชื่อว่าอะไรครับผมคุณหัวหน้าครับเขามีชื่อว่าอะไรเอ่ย
ตัวเมื่อกี้ชื่อรัชไหมรัช
เฮ้ย
มืดตึบเลย
ใช่ครับเขาชื่อว่ารัตนเชษฐ์ครับ
ไม่ใช่ อ่าเปิดแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดมากดิแบบเซเว่น
เราอยู่ในที่มืดนะครับเราต้องระวังเจ้าตัวแมงมุมด้วยนะครับที่มันจะโผล่มาในที่มืดใช่ไหมครับทุกคน
มันมีชื่อว่าสกีครับผมมันมีชื่อว่าสกีครับ
อ่า โอเค ก็นะครับ
เฮ้ยผมเห็นประตูคุณรัตนเชษฐ์กิจเจริญไม่ทำไม่ต้องไปเปิดก็ได้ครับผม
จริงหรือเปล่าชื่อกิจเลย
อันนี้เราต้องจัดรูปภาพนั่นเองนะครับทุกคน วางไง
ไม่ใช่
ต้องเปิดประตู
อ่าปรบมือปรบมือ วู้
ตกครับไม่ตก
มันจะไม่
วันนี้เรามาเล่นกันสดๆเลยนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอภาคสองมาเมื่อไหร่ผมจะเป็นเนื้อเรื่องมาให้นะครับท่านผู้ชม
นี่ประตูที่ไหน ประตูที่สิบหกแล้ว
เนื้อเรื่อง
ผมอะผมไม่รู้เลยนะครับว่าทำไมผมต้องตายประตูที่มันมีซีด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ผ่านมาหลายรอบแล้วนะแต่ พอผมมาเล่นใหม่รอบนี้ก็ตุยตุยตุยที่ประตูซีอะครับผม
ก็น้ำมันไก่ไงเพื่อน ก็น้ำมันไก่
สงสัยซีมันจะเปิดสตาร์เบอร์สตรีใส่หน้าผม
เออทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้เรามากับแก๊งพูดมากนั่นเองนะครับ มีทุกอย่างให้พูด มีอะไรก็พูดหมดนะครับ
ไม่จริงครับคนนี้เขาที่โรงเรียน
เออผมขอใช้สมาธิเล่นนะผมไม่พูด
คนนี้ที่โรงเรียนเขาพูดมากกว่าผมอีก
อ่า เอาเขาเผยอายุของพวกเราแล้ว
ถึงแม้เขาจะเรียนเก่ง ไม่จริงครับเขาเขาเรียนอยู่ที่มหาลัยครับผมเขาเรียนที่มหาลัย
วันนี้นะครับเรามาเล่นกันแบบฮาๆนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง วันนี้เราไม่ได้จริงจังมากนะครับ
พวกเราอยู่ปหนึ่งนะทุกคนพวกเราอยู่ปหนึ่งนะ
เรามากันแบบฮา ใช่แล้วครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังหากุญแจอยู่แต่
พวกเราอยู่ปหนึ่งไม่ได้อยู่ปหก
ก็หาไม่เจอเลยอืม
เอากุญแจอยู่ไหนวะ
ที่เขาได้ วัด วัดแต่แค่
พวกคุณไม่รู้จักหาอะไรกันเลย
I am sorry
หาอยู่
นี่ไงกุญแจเนี่ยใครเปิดลิ้นชักไว้แล้วไม่เก็บวะต่อยแม่ง
เราไม่ได้เปิดนะ ห้องนั้นเราไม่ได้เปิด
เราเองอะเพื่อนเราไม่อยากให้พวกนายจบกันไวๆอะ
มา
กระพริบ
เออ โอเคตอนนี้นะ
ตัวรัชมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
รัดมาครับผมรัดมา
เรียบร้อยแล้วครับ
รอด้วย รอด้วย
ตามมาทุกคน
มีคนรอดไหมครับมีคนรอดไหม รอด ไม่มีไฟฉายผมเก็บเลยนะ
คุณเดินช้าๆหน่อยสิ ผมเดินช้านะ ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ
เออ
ตอนนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับ ก็เคยไปเล่นแล้วนะครับ ตาหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ก็กลับมาเล่นอีกทีให้คนดูได้ดูกัน
เก็บไฟแช็กเอ้ยใครจะเอาไฟแช็กเอาเลยเนี่ยเหลือครึ่งหลอด
เราเราเราได้มาแล้วไฟแช็ก
เราล่ะ
แต่ไฟแช็กมันได้แค่น้อยมากเลย
ก็ไอ้รัฐมันเอาไปแล้วไง
จิบน้ำอ่ะไปครับไป ไปที่มันจะมีประตูกระจกที่มันแตกอยู่ใช่ไหม
ไอ้รัฐรอด้วย รอเพื่อนด้วย ไปนะครับคนดู อุ้ยมันมืดอ่ะ
โอ้โห
เขาท่อ
อ้าวประตูตัน เฮ้ยใครโดน
อุ้ยเกือบ
ผม ผม
สปุ๊บสปิด ปุ๊ดปิดปิดตัด
ทางนู้นทางนู้น
ตลัดปัดปุ๊ดปิดปิดปิด
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้
ไปทุกคน
แม่งพ่อแม่งเล่นเราเกือบหมดอะเฮ้ยกระพริบ
เฮ้ยไฟกระพริบครับ คุณคุณแย่งตู้ผม ไม่ไม่น่ามานะ
ไม่รู้นะใครตายอ่ะ
มาแล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมคงจะงงใช่ไหมล่ะครับว่าตอนนี้เรากำลังเล่นแมปอะไรอยู่
ไปแล้ว let's go
แนะนำทุกคนแนะนำหน่อยครับว่าตอนนี้เรากำลัง
เฮ้ยมันมาหามันต้องหากุญแจครับมันต้องหากุญแจ
อย่าเพิ่งไปส
โอ้
มันิมา
ไม่มา อย่าไปกันเร็วสิทุกคน
จังเลยนะ เฮ้ยระวังเจอตัวเฮอร์เลอร์เนี่ยนะเออะไรวะ
กีครับกี
ชื่ออะไรวะจำไม่ได้
เราต้องระวังสกีนะครับมากสุด
โอ้เริ่มแล้วนะครับซ้ายขวาบอกด้วยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ
โอ้ผมโดนสกีครับผมโดนสกีกระจอก
เฮ้ยกระพริบ ไม่ใช่ไม่ใช่นั้น
โอ้ยโดน
เออผมโดนสกี
โดนสกี
เออตกใจลูกตา
ผมโดนสกีจนเลือดผมเกือบหมดหลอด มันต้องหากุญแจเหรอ
ใช่ใช่
ไม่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 
อันนี้ต้องหากุญแจด้วยว่าห้องต่อไปมันต้องใช้กุญแจ
ไม่ต้องหา เออ
เออมันต้องมันต้อง
อันนี้มันอยู่ฝั่งนู้นกุญแจอ่ะมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้
ไม่กุญแจมันอยู่ฝั่งเราด้วย
คุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณเคยเล่นหนังนี้มาก่อนใช่ไหมครับผม
เออเคยเจอครับ
ครับเคยเล่นแล้วครับ นะครับ
ผมเจอทุกรอบเลยครับเล่นดอทีไรต้องเจอแบบนี้ทุกรอบเลย เออเราก็เล่นแบบเพลินๆฮาๆนะครับผม
เจอไหม
เจอยังอ่ะ
เฮ้ย
รู้สึกว่าเราเห็นเหมือนกุญแจอยู่ที่ห้องไอเนี่ยที่มันเป็นห้องด้านหลังอะที่มันเป็นห้องแถวๆล่างสุดเลย
ออก
เราว่ามันอยู่ห้องนู้นแหละไอ้แซมมาดูผิด
เหมือนเราจะเห็นกุญแจในเก๊ะอยู่เพื่อนเราไม่อยากเก็บว่าเพื่อนมันจะหายสนุกไป
มันหายตัว
มันอยู่นี่แต่เนี้แหละเพื่อนนายแค่หามันไม่เจอ
จริง อ๋อนี่ไงเราเจอละ กลับเลยกลับเลยกลับเลยเราได้แล้วเราได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นใครเปิดใครเปิดลิ้นชักแล้วไม่เอากุญแจวะ
ไม่มีห้องนั้นไม่มีใครดู
ไม่
ห้องนั้นน่ะไม่มีใครดูเลย ห้องนั้นห้องห้องนั้นน่ะ
ทำไม
ห้องนั้นน่ะ
มั่วมาก
ห้องนั้นน่ะ เราอ่ะ เราไม่ได้เข้าไปดู เราเปิดไว้เฉยแต่เราไม่ได้เดินเข้าไปดู อ๋อเราไม่ตั้งตั้งใจจะเปิดด้วยซ้ำเพราะว่าเราเดินผ่านเฉย <laughs> แล้วมันก็เปิดเอง
เซเว่นเหรอเซเว่นเปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องห้องนั้นห้องเราห้องนั้นเราเดินผ่านแล้วไม่มีใครเปิดตู้เลย ไม่มีใครไม่มีใครเปิดลิ้นชักเลยแต่เราแค่เดินผ่าน
เรียความแบบความโชคร้ายนะครับผมอาจจะตายที่ห้องนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ไอ นั่นไง
มาถึงห้องนี้แล้วนะครับ
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ขอเสียงปรบมือที่วู้
ไปกับเจ
มาเจอกับ
เอเกเกอร์
เจอกับเจ้าซีกใช่ไหมชื่อซีกปะ
ใช่ใช่มัน
ใช่เพื่อนมันชื่อว่าซีเยเกอร์มันเป็นเอเลนเวเทียนเป็นผู้
ใช่ใช่ เกตึก เอเลนที่ชอบตบตูดคนนะเกี่ยว
ครอบครองพลังไททัน
ขวา
ซ้ายเอ้ยกลาง
ขวา
เนี่ยขวาเนี่ยคือภาพ
ซ้าย
ไหน
ขวาซ้าย
โอเคสวยมามาพอดี
โดนโดนโดน
อ่าเมื่อกี้เราเกือบตาย
ตาย
เรารอด
ถ้าเองไม่บอกนะเราตายเลยแป๊บแป๊บแป๊บ
เซเว่นรอดเปล่า
แป๊บ
ไม่รอด
ตาย
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรวะ
เจอสวิตละ
โอ้ยไทเยอร์แหละ
โอ้โหพูดต่อที่ไม่ค่อยเรียบอ่ะกูจะเอาอะไรวะ
เอ็งมองไม่เห็นสวิตช์จริงหรอ
ดีแค่ไหนแล้วผมจะซื้อเกิดใหม่
ไอชิบหายแล้ว ทางไหนวะ
จะไปชักหมดก็
ซื้อเกิดใหม่จริงไหมวะ
เฮ้ยมันจะเนี่ยเคยเจอแล้วโอ้โหไฟแช็กหมดด้วยจบละ
ขอให้พวกคุณตายไวๆนะครับผม
เชี่ย
ขอให้พวกคุณตายไวๆนะครับจะได้มาอยู่กับผม
เจอแล้ว ขึ้นเลยเจอแล้ว
ทางไหนอะ
ผมว่ามาที่ประตูสี่สิบสามเอง
โอ้ยโดนตบ เหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยคุณพูดว่าอะไรอ่ะคุณพูดอะไร
เองขึ้นมาเร็ว
รู้ไหมเด็กๆนั่น
แป๊บ โอ้โหเลือดแม่งลดไปครึ่งหลอด
โอ้โห
มา
เดินชิดกันไว้ก่อน
โอ้เจออีกแล้ว
ห้องนี้ห้องนี้
มีอายเหรอครับ
อุ้ยสามรอบติดมึงบ้าปะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วเว้ย
เจออะไรสามรอบติด
ไอหานั่นไงสปุ๊กสปิดอ่ะ
ตะกี้เหรอ
เออ ไอหาหนวดอ่ะ
นี่กุญแจอยู่บนเก้าอี้
นั่งเล่นกูจะเลือดเกือบหมดเลย
เร็วๆนี่มาตายเป็นเพื่อนผมเร็วคุณ
ไอ้ผมขอด่านห้าสิบก่อนคุณอย่าพูดมาก
ไม่ได้คุณจะต้องตายพร้อมกับ
คนดูเขานะคะพอแช่งเพื่อนให้ตายนะโอ้โหท่านผู้ชมนะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ใช่นะพวกคน
เองไปขวาเลยขวามีหนึ่งอันนะสมุดอะ
ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวผมดูให้ว่าโอเคมันอยู่กับพิชามนเลย
ผมแก้เป็น แค่นั้นแหละ
ปีมันอยู่แล้วนะพิชามนแล้วเหมือนตอนนี้มันน่าจะเดินติดบักอยู่ ตอนนี้พิชามนได้ดูอะไรบางอย่างที่มีชื่อว่าอนิเมะ
มันทำอะไรวะน่ะ
เขากำลังหนี
มันติดบั๊ก มันติดบั๊กมันเล่นโยคะท่ายากอยู่ เองยา เกือบตายแล้วไหมล่ะ
เราไม่เคยกลัว
เอาจริงไม่เคยกลัว งั้นฉันก็ขอให้พวกแกผ่านด่านที่ห้าสิบไปแล้วกันนะ
ฉันเคยผ่านด่านที่ห้าสิบแล้วแต่ฉันกลัวฉันก็เลยไม่ไปต่อ <laughs> กดออกเลย
อย่านะ อย่ากดออกนะ
จังหวะนี้นะท่านผู้ชม
ใช่ถ้าพี่ชาคุณโดน
เมื่อคืนนี้เราไป
โดน ไอ้นี่ฆ่าตายพี่ชาคุณก็จะกรีดเลย
เมื่อคืนนี้เรา stream ด้วยเรา stream Roblox นี่แหละเล่น Roblox ยาวเลยสองชั่วโมงอะ
เอ้ยตอนนี้เองได้เปิดคลิปอยู่ปะ
stream ในไหนวะ
ตอนนี้เราไม่ได้ stream เรา stream ใน Nimo เมื่อคืนเนี้ย ทุกคนก็ไปดูกันได้นะครับท่านผู้ชมทุกคน
นีโมแอปอะไรวะ
ไม่รู้เหรอวะ ตาลมีโม่มั้ง
ก็บ้าเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะแก้ปริศนาก่อนนะครับ
โอ้ยตัวแรกยังไม่มีเลยจะไปแก้ปริศนา
ข้าก็จะได้นี่ไง ในโหลดมาจะ stream เหมือนกัน
เอาดีตัวแรกยังไม่มีเลยเองหาตัวแรกให้เจอก่อนไหม
สามสอง สามสองสองสามสอง เอ้ยสองสามเอ้ยไม่ใช่ดิสาม สามสองสองสามสองสองโอเค สามสองสองเดาอีกสองตัว
เฮ้ยเราเจอแล้วอีกอันนึง
สาม สวย
ได้ตัวแรกแล้วเองเหลือทาย
ไหน
ตัวแบกเกมนี้คือวิชามนเว้ยวิชามนเก็บพูดเยอะไอ้แก้วไม่น่าอันเดียวอะ
อ้าวผมเป็นคนแก่อะครับ
เราเราเพิ่งไปเล่นโซโล่มา ห้าสามห้าสามสองห้าสามห้าสามสองสอง
ห้า ห้าสามสองสอง
เดาเลยเอง
โอเคห้าสาม ห้า สาม เออ สามสองเอ้ยไม่มีแล้ว
พวกคุณไม่คิดจะแบบเปิดหน้าอะไรกันหน่อยเหรอครับทำไมแบบไม่เงียบเลยอะ
เอามาดิมาดิไอ ไอตัวอะไรวะลืมชื่อเอ้ยมาดิไม่ได้กลัวมาดิ วุ้ย
เดี๋ยวสักพักแม่งวิ่งมาฆ่าสองเรียบร้อยเลยหัวแตก
มาเดมาเดมาเดไม่ได้กลัวมาเด วู้ ไม่ได้ขาทายครับ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เองเองมันขึ้นมันขึ้นอย่าเพิ่งปลดนะ
เอาเร็วๆมันไปยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เราไปเดินรอบมันก่อนเอ้ย
มันอุ้ย ยังไม่ไม่ได้
มาเด้มาเด้ไม่ได้กลัวมาเด้ทุกคนดูครับเขาผมผมไม่กลัวใครอยู่แล้วบอกเลย มาเด้มาเด้ไม่ได้กลัวมาเด้
ได้
มาเด้มาเด้น่าติก็มาเด้เอ้
มาอันสุดท้ายแหละ
ยเอ้ยมาอีกแล้ว
คือถ้าไม่ได้นะผมออกเกมอันเนี้ยถ้าไม่ได้ผมออกเกมแค่นั้นแหละ
เกมแบบไหนวะ
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้น
ออกเกมไปเลยอ่ะออกไปเลยอ่ะ
คนนี้เขาขี้โมโหนะครับเนี่ย
อะไรผมเจอเนี่ย
ในตอนนี้นะครับในเกมเรามีคนขี้โม้กับขี้โมโหแล้วก็ขี้เล่นนะครับ
เอ้ย เงี้ย จัดสล็อตไปเลย
นี่แล้วมันนี่แล้ว
ไหนว่ามันมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเองบอก
เออ
โอ้ยตายเหรอ
เออเปล่า เอ้ยมาเดมาเดไม่ได้กลัวมาแล้ว เอ้ยมาเดไม่ได้กลัวมาเด
แม่อย่างก็ตายห่า
มาเด เอ้ยโอ้
แน่จริงเองให้มัน แน่จริงเอง
มันอยู่ไหน
เอ้ยมาเดมาเดน้อง
ให้มันขึ้นบันไดแล้วเองก็บอกว่ามาดิ
มาเดมาเด
ไม่ได้กลัวดิเอง
พอแล้วไม่ซาก็ได้
อย่าซ่าเยอะอาจจะตุยก็ได้
เฮ้ยมึงไม่ได้เลยเหรอ
<laughs>
ทำไมผมโชคร้ายยัง
ค่ะ
ไหนลองสูนี่มัน
เอ้ ยมาเด้น้องมาเด้ไม่ได้กลัวแล้วมาเด้
ตัวนึง
เอ้ยหาเรื่องเปล่าเอ้ยมีเรื่องเปล่าวะ เอ้ยมีเรื่องเปล่าน้อง
อ่ะผมจะเริ่มจากสอง
วู้ วู
ไอ้ ไอ้
เอ้ยมีเรื่องเปล่าเอ้
บอสอะนะจะบอกมัน
ย
บ้ามากนะหรือเอามาตัดเข้าไปที่หน้า
เอ้ ยมาเด้มาเด้มาเด้ วู้
ไปซ่าลงไปด้านล่างแล้วไปซ่ากับมันดิ
เออไม่มีวิตามินอ่ะวิ่งไม่ทัน
วิตามินห้าบาท
ปาลินซีพาบาลีลี
งั้นผมจะไปเล่นแบบอื่นแล้วนะคะผมนั่งอยาก
เอ้ ย เล่นแบบอื่นรอเลยก็ได้
เฮ้ย
ผมจะไปเล่นแบบไหนไปฆ่าสูตรร้อนแล้วครับพอดีผมใช้โปรเออใช้โปรตอน
เอ้ยมาดิน้องมาดิ
ผมไม่ใช้หรอกผมมันเป็นคนไป
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เล่นสุดท้ายแล้ว
เองมันคือข้างบนเอง
ได้ เออรู้แล้ว
โอ้วาสนีของนายก็ดีเหมือนกันนะเพื่อน
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่เอาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเล่นแมปนี้นะครับอย่าไปเล่นแบบผมเมื่อกี้นะครับคุณอาจจะตายได้
แต่นะ
โก้ขอเถอะ ไม่ได้ป้าเปี้ย ไม่เล่นแล้ว อันสุดท้ายคือ
ห้าสามสอง ห้าสามสอง ห้าสามสองสอง
อ๋อ รู้แล้ว อ้าว อ้าวแล้วพอเติมสุดได้เฉยไอ้ห่า อ้าวอะไรวะ
ดูท่านผู้ชมครับเขาข้ามเลขศูนย์ไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับดูคิดดู อีกแล้วอ่ะ
เออผมก็ว่าอยู่ที่ไหน
ท่านผู้ชมครับดูนะครับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเลขศูนย์นะครับเขาก็ได้โผล่ขึ้นมาแล้ว
เกมสุด ไหนว่ากี้ไปไหนวะ
วัชีเล่นแมปอื่นรออยู่
ผมเล่นเกมอยู่
เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะมา stream นะครับทุกคน
ผมเล่นเกมพาเขาถ่ายเล่น
ไว้วันหลังผมจะมา stream map Doors ทุกคนดู
เอ้ยเดี๋ยว เออเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จไปเล่นดึกมินิเปล่า
เกมอะไร เดี๋ยวถ่าย map Doors ก่อน
เขาจะเล่นไหมล่ะ
ตอนนี้ผมเจอคุณแล้วพี่ก็ครับแบบผมด้วย
ท่านผู้ชมนะครับสำหรับ map Doors นะครับก็สามารถ search ใน Roblox ได้เลยนะครับว่า D O O R S นะครับ สามารถ เจอ map
D O O R S
ได้เลยใช่แล้ว map Doors นะครับเป็น map ที่ตอนนี้กำลังจะมีภาคสองภายในเดือนหน้านะครับ วันที่หนึ่งธันวาไม่ก็ต้นเดือนธันวาเนี่ยแหละครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อย่าลืมไปติดตามรอดูกันเลยนะครับ ว่า map Doors ภาคสองจะเป็นยังไง มาหรือเปล่าวะ ได้ เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อน ก็นะครับ map Doors ภาคสองถือว่าเป็น map ที่ map Doors ถือว่าเป็น map ที่ดี นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับ
เฮ้ยเราเดี๋ยว
map ผี
เดี๋ยวเล่นดอเสร็จเดี๋ยวเราพาไปเล่นเดอะมิมิกภาคใหม่
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีถ่ายคลิปหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยว มีลง map Panic อีกนะครับ ทุกคนก็รอดูกันได้เลย
แมปอะไรวะ
Panic ไงตัวเครื่องดูดฝุ่นที่เคยเล่น
อ๋อ
เดี๋ยวมีอีกหลาย map เลยนะครับสำหรับ Roblox นะครับ
ขอเติม
ส่วน Free Fire นะครับ
แค่นี้ขอโลกไปเติมฟรีได้ป่ะเอง
เกม Free Fire เดี๋ยวเราก็ต้องมี stream กันอีกแน่นอนครับ มีลงคลิปด้วยเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเค รีวิวแค่นี้แล้วกันนะ
แต่ผมไม่เล่นนะฟรีไฟอ่ะ
ท่านผู้ชมก็ลืมอย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ stream ในไลฟ์นะครับผมจะ stream ในพวก Facebook Facebook แล้วก็ add ที่เองบอกมา
ใช่ วันนี้ก็ stream เหมือนกันนะครับ ฝากฝาก ฝากฝากช่องได้ครับ คุณเซเว่น
add มาได้เลยนะ เดี๋ยวข้าจะไปหาลูกก่อนแล้วข้าก็จะไป stream
ชื่อช่องว่า
รอดูกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่เสียใจแน่นอน
มา
ถ้าคุณเสียใจก็ไม่ต้องมาบอกผมนะครับ ไปบอกเจ้าของห้องช่องนี้ครับไปบอกเจ้าของช่องนี้เขากำลังอัดเกมอยู่ครับ คุณต้องต้องไปบอกเขา
เราเป็นการอัดแบบ
ไม่ใช่ผม
ชิลๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนการอัดแบบเล่นสตรีมเมอร์เลยนะครับปกติเลยแต่อันนี้เราเป็นการอัดคลิปเนาะไม่ได้ stream ใช่ไหมครับคุณแซม
ไม่รู้ครับไม่รู้
สามารถติดตามคุณเซเว่นได้ที่ช่องอะไรครับ
ไม่อยากบอกที่ช่องครับ ไปหาซื้อกันเอง
โอเค ตามนั้นนะครับผมถ้าอยากรู้จักคุณเซเว่นให้มากๆนะครับก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
คุณ
แต่บอกเลย
ลองไป
เดี๋ยวเราจะมีเล่น
นะ
คุณลองไป
หลายเกมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของช่องเราเลยนะครับเราจะมีเล่นอีกหลายเกมนะครับ Minecraft Roblox อาร์ โอ วี Speed Drift หรือเกมต่างๆหลากหลายที่กำลังฮิตตอนนี้ครับเรามีอีกหลายเกมเลยที่เราจะได้เล่นกันนะครับ
เฮ้ยมาครับอ่ะเอ็งเล่นได้เหรอ
เล่นได้
เล่นได้แค่ไหน
เล่นในเอ่อแท็บเล็ตนี่แหละ
มันต้องซื้อเลยนะสองร้อยเลยนะแพง
เราเคยซื้อตั้งหลายปีแล้วแต่แค่เราไม่เคยเล่น
เหรอ
เฮ้ยไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเหี้ยตัวนี้อีกแล้ว
ทุกคนดูนะครับตัวนี้นะครับเราเล่นยากมากเลยนะครับ สำหรับผมนะ
ง่ายจะตาย
เออก็จริงอะนะว่ามันง่ายจริง
พวกคุณผมว่าผมว่าผมจะมาไลฟ์แบบนี้ว่าพวกคุณรอเข้ามาหน่อยสิผมคิดว่ามันควรไลฟ์ดีไหม
เขาวิ่งไปวิ่งมา จะหาเล่น
อืมแมปต่อสู้มันมันนะครับที่มีชื่อเกมว่า Undertale นั่นเอง
ก็รีวิวช่องรีวิวแมปกันได้เนาะ
พวกคุณก็น่าจะรู้นะว่า Undertale แปลว่าอะไร
ก็ท้ายๆคลิปนะครับเดี๋ยวจะมีฝากอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทุกคนก็ เอ่ออย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งสร้างช่องด้วย แล้วก็เพิ่งเคยทำคลิปเป็นครั้งที่สองนั่นเอง
พวกคุณเขาเพิ่งทำมาไม่ไม่ถึงเดือนเลยเขามีผู้ติดตามมากกว่าผมอีก
รอ ใช่เหรอ
ทำมาเดือนมีผู้ติดตามสองคนอ่ะ
เองก็ทำแล้วเหรอแก้ว
ไม่แต่ไม่ได้ stream ขี้เกียจ
ข้าข้าทำมากี่เดือนแล้วเองรู้ปะ
เราทำมาสองปี
เราทำมาแปดเดือน
เราทำสองวัน ก็นะท่านผู้ชมครับก็อย่าลืม
แต่เวลาเรา stream นะ
อ่ะเอาง่ายๆนะครับว่าอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ลงท่อลงท่อนี่ท่ออยู่นี่
โอ้ยครับ
คุณตอนนี้ผมได้แปลงร่าง
อุ้ย อุ้ยเกือบตายแล้วไอไอไอตัวอะไรวะ สปีส
ไอ้ตะปุตะ
สปุสสปิส
เกีย กรี โยโย่ come back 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 ตรงประตู
โอ้เปิดได้ด้วยปรบมือปรบมือ ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าผมมีความสามารถในการเปิด sound effect ไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนี่หว่าเพราะว่าเมื่อวานเราเพิ่งลง
ครับเริ่มแล้ว
map parkour ไป
เฮ้ยอยากเล่น map parkour อะ tower ครับสร้าง
ซ้ายเอ้ยขวา
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายเอ้ยขวา
กลาง
ขวา
เอ้าขวาซ้ายแน่เลย
กลาง กลางกลาง กวางกลาง
โอ้
ตายเหรอ ตายปะ
ตายดิ
โอ้
สองรอบแล้ว
โอ้ไม่กล้าเล่นคนเดียวเลย
เออเล่นไม่เราดูอยู่
ท่านผู้ชมครับนี่คือการเล่นคนเดียวของผมครั้งที่สองแล้วนะครับ ไอเชี่ย
แกเล่นมาเป็นสิบสิบตาแล้ว
นี่แหละของจริงตายแน่นอน
พวกคุณครับเข้าแมปผมหน่อยได้ไหมผมอยากอยากให้พวกคุณมาบอกว่าแมปนี้คืออะไร
เอาเองเราเผลอกดออกมาโอ้โห
เองเราจะตายแล้วเอง
เองออกเลยไปเล่นทาวเวอร์คอมเทล
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่
อืมครับผ
ท่านผู้ชมผมมองไม่เห็นอ่ะ
ม ครับครับครับ
เรียบร้อยตุย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเรียบร้อยนะครับผมก็อ่าก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าการเล่นแบบคนเดียวแบบนี้มันก็ผ่านยากอยู่แล้วเนาะก็โอเค นะครับ
อ่า
ก็เป็นการเล่นครั้งที่สามสี่ห้าแล้วเนาะ
อย่าเพิ่งจบคลิปนะอย่าเพิ่งจบคลิป
อ่ะเดี๋ยวพวกคุณเดี๋ยวพวกคุณไปเล่นแมปอื่นรอกันเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมมีอัดคลิปต่อเป็นแมปอื่นโอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง อ่าครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นของเรานะคะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเพราะว่า อืมก็เป็นการเล่นแมปดอครั้งที่สามสี่แล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเออประมาณนั้นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นของเรานะครับเราจะมีการมาเล่นกันอีกแน่นอนนะครับในเกมต่างๆนะครับทั้ง Free Fire อาร์ วี Speed Drift หรือ Roblox ใน map ต่างๆนะครับ Blox Fruits map ฮิตๆก็ Blox Fruits Doors Doors ภาคสองกำลังก็กำลังจะเข้าแล้วนะครับในเดือนธันวาหน้านั่นเองก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับอืมแล้วก็สำหรับช่องผมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพิ่งลงเป็นคลิปที่สามเลยก็ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผมสำหรับช่อง KINKIN OPENO นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับตบมือปรบมือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผมเปิดเสียงเอฟเฟกต์ก่อน นะครับ เจอกันนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับฝากช่องสมสุยด้วย <laughs> สมสุยหรือเปล่าเออ นั่นแหละนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องสมสุยอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ ของคุณเซเว่นนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย